สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อทุกท่านผู้ชม วันนี้แม่ตุนมาทำงานอยู่ทางจันทบุรีรอ ข้าม เทินอยู่ มาทางวัดสักขุนจ้ะพี่น้อง
เออ
ฝากพี่ฝากน้องอยู่ทางใกล้ทางไกลหรือฝั่งลาวฝั่งไทยนะคะ ต่างประเทศในประเทศจ้า ก็บ่มีหยังดอกพอหายคิดฮอดคิดฮอดพี่น้องก็เลยถ่ายฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเพราะว่าแม่ตุนทำงานบ่ค่อยว่างเด้อจ้า ยังรักและเคารพทุกคนนะคะ เสียงเข้าในโทรศัพท์ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่า แม่ตุนก็ ถ่าย ลมพัดบูดๆใน นั่งอยู่ทางหลังเนาะพี่น้อง ของเต็มอยู่เด้อ มากับคุณพี่เพิ่น พี่เพิ่นคนที่เคยหักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะที่ไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามา <laughs> มากับ พ่อซุกแล้วกับพี่คนหนึ่งคนที่หักแพงที่แม่ตูนมาจากฝั่งลาว เคยมาอยู่ นำเพิ่นแล้วก็ หักแพงนับถือเป็นพี่เป็นน้อง อันนี้เพิ่นนี่ 100%เลย ดีสุดๆต่อแม่ตูนแม่ตูนก็ดีกับเพิ่นแล้วก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นอันนี้จังว่าคนบ่ลืมบุญลืมคุณกับเพิ่น ดีกับเพิ่นมากเพิ่นก็ดีกับแม่ตูนมาก แต่ไม่มีอะไรให้กันก็ยังดีอยู่ด้วยกัน ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่ถ้าเสียงเข้าในโทรศัพท์ก็ขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อ แต่อยากอัปเดตการเดินทาง ครับ เพื่อนๆทุกคนอัปเดตไปเที่ยวแม่ตูนก็อัปเดตการเดินทางไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยจะแม่นศาสตร์ ศาสตร์เด้ นี่ลูกพี่รูปหล่อ <laughs> โนดบัวซุก ในรถกับบ่มีหยังมีแต่เครื่องใช้เต็มรถอยู่พี่น้องเอ้ย แม่นเบิด เครื่องตัดหญ้า อันนี้ก็ ป้ายเพิ่นบอก เขียนอนุรักษ์ไว้เรารักนายหลวงนะคะ เรารักนายหลวงนะคะป้ายเพิ่นเขียนบอกใน รถ คุณลุงเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่น พาไปตามสวนเพิ่นอยู่ทางจันทบุรีเพิ่นมีหลายสวนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่ตูนพูดผิดหรือพูดถูกหรือพูดจั่งใดก็ ขออภัยนำพี่น้องเด้อถ้าพูด บ่สุภาพหรือพูดแบบ ล่วงเกินหรือบ่ล่วงเกินก็แม่ตุ่นขอโทษขออภัยนำพี่น้องทุกท่าน
โอ้เขาเอานี่ปูครับในพี่แดง
จ้า
หญ้า
หญ้าปลอมมันนะ
อยู่ทางหลังก็คุยกัน
หญ้าปลอมก็หญ้าจริงกันเนี่ย
ปลอม
<laughs> เอาหญ้ายางนะเด้พี่แดง หญ้ายางนะเด้เพิ่นแบบนี้แหละมันสบายเนาะ
บ่ต้องใช้คนตัดเนาะ
ว้ายแล้วเลยตัว
แม่น ดีวะ
ที่ไปตัดอยู่ตลอดตาย
คุยกันพี่น้องอยู่ทางหลัง <laughs> อันนี้
เสียงบหลายเนาะเสียงบประมาณหลาย
ถึงแยกนี้แล้วจะเข้าไปทาง อะไรวะ
เด็กตับแมว
ไปทางแก้งหางแมว ไปทางแข่งหางแมว แต่ว่าอยู่ทางไหนไม่รู้แต่บอกว่ามาทางแข่งหางแมวแวะตรงที่แยกไฟแดงกองดิน เก็บถ่ายบรรยากาศริมถนนฝากพี่ฝากน้องก็บ่มีหยังดอกยังหลักละกี่น้องคือเก่าเพราะว่าแม่ตุน ค่าเวียกค่างานแม่ตุนน่ะงานหลาย <laughs> งานหลายก็เป็นลูกจ้างเขานี่แหละเนาะในคนทุกข์คนยากคนจนบ่แม่นคนรวยเนาะแม่ตุนเนาะ รวยหรือจนก็ทำมาหากินคือกันนี่ล่ะเนาะพี่น้อง มีป่ายางสลับซับซ้อนเอ้ารถคันนี้ก็แล่นไวแต่เป็นตาย้านแท้ แม่ตุนถ่ายคลิปนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าไม่สุภาพกับพี่น้องจ๋า เอ้า แวร้านค้าอีกแล้ว <laughs> ลูกพี่ มาแวร้านค้าอีกแล้วเติมน้ำมันหรือว่าไง
ก็สองห้อง
มาเติมน้ำมันซื้อน้ำมัน โอ้ซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิซื้อน้ำมันไปตัดหญ้า อะไรเนี่ยรอซื้อน้ำมัน ดับเครื่องไป
ราคาซ้ำกันกับอันนั้นกันแก๊สกับ
ระยะเวลารอซื้อน้ำมันนะพี่น้อง พอสุกแล้วเมื่อนอนกลางคืนแล้วว่าเราเจ็บตาเพิ่นบ่ใส่แว่นนะพี่แดงเพิ่นบ่ใส่แว่นก็เลยว่าเจ็บตาฝุ่นเข้าเนาะ แต่เฮาซื้อยามาไว้ล้างตาใส่ตาแน่
คืออย่างเขา
บอกพี่น้องเขาแน่เจ้าสิไปไสอันนี้คือใส่สุดคักแท้
เอาตัดหญ้าครับ
เจ้าเป็นโจรบ่
ฝนตกพี่น้องคนนี้ ตัดหญ้าโน่นเราแกงหางแมวคนนี้ไปตกบนยอด
<laughs> เอาไปแกงหางแมวบ่แม่นแกงหางช้างติ
ไปไกลไปไกล
<laughs> ไปไกลพี่น้อง
หากินไกลจากไหนมัน
ขึ้นน้ำเขาน้ำดงไปแล้ว
เด้
ขึ้นเขา
อันนี้ก็คุณพี่ชายรูปหล่อเฮาเด้อพี่
ไปทั่วแล้ว
ขึ้นเขาขึ้นหยังไป
น้อง คุณพี่ชายรูปหล่อจะพาลูกน้องไปทางใดมื้อนี้นะ
ขึ้นเขาขึ้นดงไปคนละ
เต้ขึ้นเขาขึ้นดงแล้วพี่น้องเอ้ย
หากินกระแต
รูปหล่อเธอได้นี่พี่ชายข่อยนี่
กระแตนั่นเธอรับ
เพิ่นก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่นเพิ่นใจดีดีนี่อ้ายฮักข่อย
รับดีรับสอง
อ้าวอัปเดตต่อ
ใกล้แล้วใกล้จะได้ขึ้นเขาแล้วบอกเขานะใกล้จะได้ขึ้นเขาแล้ว
เต้ ใกล้จะได้ขึ้นเขาแล้ววันนี้พี่น้องไปต่อจ้า โอ้ยพี่น้องบรรยากาศสวยบ่ อยู่ภูอยู่ผาอยู่เขาพี่น้องเด้อ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตให้ดูแค่นี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้า ดูแล้วก็ตาลายหรือว่าเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อแม่ตุ่นก็อยากถ่ายให้ดู <laughs> บรรยากาศ ที่แม่ตุ่นไปทำงาน งานการเฮาก็คือแบบนี้แหละไปนำป่านำดงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอฝากช่องด้วยค่ะแม่ตุ่นคนสู้งานเด้อจ้า ช่องน้อยๆก็บ่เป็นหยังช่องน้อยๆแต่ใจก็ใหญ่อยู่ ลาก่อนจ้าพี่น้อง